ก็สามารถตวงนมชงเมนูลาเต้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนุ่นก็จะตวงนมให้ได้ในปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซีค่ะเพื่อนๆ อย่างที่บอกเลยนะคะ แค่เพื่อนๆมีขวดเปล่านะคะ ของกาแฟ Double Shot ขนาด เจ็ดสิบ ซีซี เพื่อนๆก็สามารถตวงนมได้แล้วค่ะ นุ่นก็จะเทนมสดนะคะ ลงไปในขวดเจ้า Double Shot ตัวนี้นะคะ ในปริมาณคอเลยค่ะเพื่อนๆ แถมยังมีความหวานความมันของตัวนมและตัวน้ำตาลนะคะ ทำให้รสชาติกาแฟที่ออกมาเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทานเป็นเมนู เอสเปรสโซ่ช็อตเล็กๆเข้มๆ ก็สามารถทำได้นะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยนำเจ้ากาแฟ Double Shot ตัวนี้นะคะ มาเทลงในถ้วยช็อตนะคะ ประมาณครึ่งขวดนะคะเพื่อนๆ แล้วนำไปใส่ในตู้ไมโครเวฟนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถทำเมนูเอสเปรสโซ่ช็อตทานเองที่บ้านง่ายๆได้แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจกาแฟ Double Shot แบบขวดขนาด เจ็ดสิบ ซีซี ที่นุ่นนำมาเสนอในวันนี้ หรือสนใจอุปกรณ์การชงกาแฟและวัตถุดิบต่างๆจากทางร้านเรา สามารถสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทางเพจ Facebook Siam Spoon Coffee ได้เลยค่ะ และเพื่อไม่เป็นการพลาดกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆจากเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของพวกเราตามลิงก์ที่โชว์อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ